สวัสดีครับ พบกับรายการ Talk About Kids รายการที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กวัยคิสครับ และวันนี้นะครับพี่แมนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา ทุกวันจันทร์แบบนี้นะครับพี่แมนจะพาน้องๆนะฮะมาเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อต่อยอดการเรียนรู้นอกสถานที่จากเรื่องที่พวกเขาเนี่ยอยากจะรู้ครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาหาคำตอบในเรื่องอาณาจักรของสิ่งมีชีวิต แต่ก่อนที่จะมาหาคำตอบกันนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูดีกว่านะฮะว่าน้องๆที่โรงเรียนอนุบาลออนิชาเนี่ยเขามีการเตรียมพร้อมสำหรับการเรียนรู้วันนี้ยังไงบ้างใน Kids on Site ครับ
สนับสนุนโดย
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เช้านี้เราเจอกันอีกแล้ว วันนี้แขวนมีคำถามมาให้เด็กๆ ช่วยแขวนคิดหน่อยนะว่า สิ่งมีชีวิตคืออะไร น้องบอสคะ
สิ่งที่หายใจได้ครับ
โอ้สิ่งที่หายใจได้น้องเล็กค่ะ
สิ่งที่เจริญเติบโต
อ่าพันชี่ค่ะ
สิ่งที่กินอาหารได้
สิ่งที่กินอาหารได้โอ้ทีนี้คิดต่อนะ แล้วสิ่งที่ไม่มีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตแตกต่างกันยังไงอ่าน้องบอสสิ่งที่มีชีวิตมัน
หายใจได้
อ่าแล้วสิ่งไม่มีชีวิตล่ะครับ
หายใจไม่ได้
โอ้เก่งมากอ่าน้องเล็กสิ่งมีชีวิตมัน
สิ่งมีชีวิตคือสิ่งที่กินได้
สิ่งที่ไม่มีชีวิตล่ะลูก
สิ่งที่กินอะไรไม่ได้
โอ้อ่าพันชี่ล่ะคะสิ่งมีชีวิตคือ คืออะไรนะคะ สิ่งที่ทำไมคะลูกพันชี่
สิ่งที่หายใจได้
หายใจได้แล้วสิ่งที่ไม่มีชีวิตล่ะคะ
หายใจไม่ได้ หายใจไม่ได้
หายใจไม่ได้หายใจไม่ได้ทีนี้แขวนถามต่อฟังนะแขวนจะถามว่าแล้วเด็กๆรู้ไหมว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมีกี่ชนิดเอออ่ะน้องบอสบอสมีกี่ชนิดนะ กี่ชนิดนะคะลูก
หลายชนิด
หลายชนิดอ่ะน้องเล็กล่ะ
เยอะมาก
เยอะมากพันชี่ล่ะคะ กี่ชนิดนะคะลูกพันชี่ว่ามีกี่ชนิดนะ
หกชนิด
หกชนิดอ่าแล้วทีนี้ถามต่ออ่าให้เด็กคิดนะช่วยแขวนคิดหน่อยว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกเนี่ยที่เด็กรู้จักมีอะไรบ้างอ่าบอส
เต่า
เต่าอ่าเล็กล่ะ
วาน
อะไรนะวานอ่าพันชี่ล่ะคะ
กระต่าย
กระต่ายทีนี้แขวนอยากรู้ละว่าสิ่งที่เด็กบอกมาเนี่ยแขวนอยากเห็นภาพเดี๋ยวจะให้แต่ละคนออกมาวาดรูปให้ดูหน่อยเมื่อกี้น้องบอสตอบว่าอะไรนะ
เต่า
อ้าวบอสออกมาวาดเต่าให้ครูแหวนดูหน่อย วาดเลยเต่า วาดเลยครับ อ่าเสร็จยังครับลูกเสร็จแล้วโอ้โห อ่าสุดยอดปรบมือให้บอสหน่อยนี่คือตัว เต่าของน้องบอสคือสิ่งมีชีวิตของบอสอ่ะต่อไปน้องเล็กบ้าง โอ้โห อ่ะต่อไปพันชี่ค่ะพันชี่ค่ะ เสร็จยังคะ เสร็จแล้วอ่าขอบคุณค่ะปรบมือให้พันชี่หน่อย โอ้โห สวยมากเลยอ่านี่ตัวอะไรนะคะ
เต่า
เต่านี่ล่ะ
วาน
วานนี่ล่ะ
ตาย
อ่าทีนี้แขวนถามต่อว่าถ้าเด็กๆอยากจะเจอสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามตัวเนี้ยเราจะไปเจอเขาได้ที่ไหนน้องบอส
เออที่สวนสัตว์
อ่าน้องเล็กครับ
ในน้ำ
ในน้ำพันชี่ล่ะคะ
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์โอ้นี่เห็นไหมสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เดี๋ยวเราหาโอกาสไปดูพวกเขากันงั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวแขวนจะพาเด็กไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาแต่เด็กๆมาช่วยกันคิดก่อนว่าถ้าเด็กจะไปเนี่ยต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรไปบ้างอ่ะน้องบอสก่อน
ดินสอ ยางลบ สมุด
โอเคอ่าน้องเล็กล่ะ
กล้องส่องทางไกล
โอ้
กระดาษ
กระดาษ
ปากกา
อ่าพันชีล่ะคะ
ดินสอ
ดินสอ
สี
สี
ยางลบ
ยางลบโอเคถ้างั้นพร้อมแล้ววันนี้แขวนจะแจกกระเป๋าให้เด็กไปคนละหนึ่งใบให้ไปเตรียมอุปกรณ์อ่าน้องมอสมาก่อน อ่ะในเมื่อกระเป๋าพร้อมแล้วอย่าลืมที่ตกลงกันไว้เด็กๆต้องกลับไปเตรียมอุปกรณ์งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันถ้างั้นวันนี้สวัสดีค่ะ
ที่หายใจได้ครับ เสือครับ ชอบกินเนื้อเสือ ในป่าทะเลสวนสัตว์ ไม่ได้ ออกไปนอกโลกเจอมนุษย์ต่างดาว ไม่ใช่แค่คน สัตว์ที่กินอาหารได้ ที่สวนสัตว์ ป่า เสือ หมี สิ่งที่เจริญเติบโต กินอาหารและน้ำ เยอะมาก สิ่งมีชีวิตแอฟริกาในน้ำในทะเลทราย มีครับมนุษย์ต่างดาว มนุษย์ต่างดาวชอบอยู่นอกโลกครับ
สนับสนุนโดย
โอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ขนาดใหม่ใหญ่กว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
และตอนนี้นะครับทั้งสามครอบครัวนะฮะอยู่กับผมเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าก่อนที่จะปฏิบัติภารกิจกันเนี่ยต้องให้น้องทั้งสามคนแนะนำตัวก่อนดีกว่านะครับว่าใครชื่ออะไรกันบ้างเริ่มในคนแรกเลยครับ
เล็ก
น้องเล็กครับ
น้องพานค่ะ
น้องพันธุ์ค่ะ
บอสครับ
น้องบอสครับเอาเลยครับทั้งสามคนตอนนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรกันครับ
สิ่งมีชีวิตค่ะ
ถูกต้องเลยครับวันนี้นะฮะเราจะมาเรียนรู้เรื่องของวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตครับแล้วก็หาคำตอบด้วยนะครับว่าอาณาจักรของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีอะไรบ้างและแต่ละอาณาจักรเนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้ครับทั้งสามครอบครัวพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมจริงหรือเปล่าครับเราต้องมาดูก่อนดีกว่านะครับว่าน้องเนี่ยเขามีตัวช่วยสำหรับเก็บสะสมความรู้วันนี้อะไรบ้างนะครับมาตรวจสอบกันเลยดีกว่าครับ มาเลยครับขอดูหน่อยครับ ของน้องเล็กครับ น้องเล็กจะเอาอะไรมาบ้างนะอันนี้คืออะไรครับ
กล้องกล้องถ่ายรูปครับ
กล้องถ่ายรูปครับ นี่ด้วย
สีครับ
สีนะครับแล้วก็มีสมุดมาไว้ เอาไว้ทำอะไร
เขียน
เอาไว้เขียนด้วยนะครับแล้วก็นี่ด้วยครับ อ่า
ไม่มี
มาที่น้องพันธุ์บ้างดีกว่าครับ นี่เลยครับน้องพัดเอาไว้ทำอะไรครับ
เอามาเช็ด
เอาไว้เช็ดเหงื่อนะครับ อันนี้คือ กระเป๋าสีเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็นี่
ลองถ่ายดู
กล้องถ่ายรูปนะครับ เอาไว้เก็บภาพนะบันทึกภาพครับ แล้วก็น้องพันก็มีนี่ด้วยครับ มาเลยครับน้องบอส
ดูให้หน่อย โอดปลาดูให้หน่อย
ดูนะครับว่าของน้องบอสนะฮะจะมีเหมือนเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ เยอะมากครับ น้องบอสครับ อันนี้คืออะไรครับ
ตรงนี้ต่อ
กล่องดินสอ โอ้โห เยอะมากเลยครับ อ่า และนี่คือ
สมุดครับ
สมุดครับ แล้วก็สีเมจิกด้วยนะครับ
ใช่ครับ
กล้องถ่ายรูปครับ แล้วก็นี่ด้วยครับ และนอกจากนะฮะจะมีสมุดนะครับผมดินสอสีกล้องถ่ายรูปแล้วนะครับที่ทั้งสามคนนะฮะขาดไม่ได้เลยครับที่ทำให้น้องๆเนี่ยพร้อมสำหรับทุกการเรียนรู้นะครับนั่นก็คือโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลาขนาดใหม่หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรดื่มทุกวัน
ต่อสายเริ่ม
เย้ และการเรียนรู้ในวันนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าขาดพี่วิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับพวกเราทุกคนนะครับวันนี้นะครับพี่วิทยากรก็คือพี่ปูนั่นเองครับสวัสดีครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะนั่นก็คือหัวหน้านักสำรวจของเรานะครับคุณครูแหวนจากโรงเรียนอนุบาลอ่อนนิชาครับสวัสดีครับคุณครูครับ คุณครูครับวันนี้นะฮะลูกศิษย์คุณครูเนี่ยพร้อมมากๆคุณครูพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
วันนี้นะครับเราจะไปห้องไหนเป็นห้องแรกครับพี่ปู
ครับเราก็จะพาเด็กๆนะครับแล้วก็ผู้ปกครองนะครับไปชมห้องนะครับว่าด้วยเรื่องของการกำเนิดจักรวาลนะครับระบบสุริยะแล้วก็โลกของเรานะครับก่อนหน้าที่สิ่งมีชีวิตจะถือกำเนิดขึ้นมานะครับ
อืม อ่า อ่านะครับน้องๆครับอยากจะไปดูการกำเนิดของจักรวาลจักรวาลหรือยังครับ
อย่าครับ
อยากไปไหมครับ
อย่าครับ
ถ้าอยากไปเราไปกันที่ห้องแรกเลยครับพี่ปูครับ
ถ้าพร้อมแล้วตามมาที่นี่เลยครับ
ไปเลย